สวัสดีค่ะสำหรับ Dish It Up ในวันนี้นะคะ เชฟเมย์พาเพื่อนเก่าของเราคนดีคนเดิมมาเจอทุกคนค่ะ นั่นก็คือแป้งทอดกรอบเซฟแพ็คโฉมใหม่นะคะ เปลี่ยนแค่หน้าตาแต่คุณภาพเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเทคนิคการชุบแป้งแบบ 3 อย่างนะ อันแรกเนี่ยคือเขาเรียกว่าการ dusting เนาะเหมือนคลุกฝุ่นอะให้มันแบบแห้งๆแบบนี้นะคะตบแป้งที่มันเกินออกด้วยนะเวลาที่เราอยากให้ปลาเรากรอบ แต่ว่าไม่มีแป้ง เพราะว่าเราจะไปทำเหมือนปลาทอดน้ำปลาหรือว่าปลาราดพริก เวลาแป้งมันอมน้ำซอสอะมันไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคนี้ การที่ทอดปลาที่มันแบบยังมีความแข็งอยู่นี่นิดนึงเนี่ย มันจะทำให้ปลาของเราอะไม่งอนะจ๊ะ ว้าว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 ทอดแค่ประมาณ 3-4 นาทีก็พอ แล้วก็เอาไปอบต่อให้เขาสุก เข้าเตาอบไป 200 ประมาณ 4 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเทคนิคการชุบแบบแป้งเปียกนะ อันนี้จะทำ fish and chips เป็น beer batter หมักด้วย balanced salt เพื่อให้มีรสชาติ เอาหนังออกด้วยนะ เราจะต้องใช้ 2 ตัวเหมือนกัน 1 คือเป็นแป้งแห้งเป็นตัวผสานระหว่างปลากับแป้งเปียกให้เข้ากัน จะใช้แป้ง 1 ส่วนนะคะ เบียร์ประมาณ 1.5 เราใช้ beer batter เพราะว่าเบียร์มียีสต์เวลาทอดมันจะฟู ตีให้เข้ากันนะ เนื่องจากว่าแป้งเซฟแพ็คเขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่พริกไทยไม่ต้องใส่อะไรเลย แป้งมันจะฟูเบามากนะจ๊ะ จุ่มลงไป รอส่วนหนึ่งเริ่มลอยก่อนนะ ค่อยปล่อย ถ้าคุณปล่อยลงไปเลยน้ำหนักของปลาเนี่ย มันจะกดให้ลงไปติดก้นกระทะ สังเกตว่ามันจะเริ่มได้หรือยังก็ดูตรงน้ำมันมันนี่ ถ้าฟองมันเริ่มลดลงแปลว่ามันกรอบแล้วก็สุกแล้วนะจ๊ะ ปลาที่ใช้ 2 เทคนิคในการทอดต่างกันเนี่ย ก็จะได้ texture ของปลาที่ต่างกัน อันนี้ความกรอบของแป้งจะเป็นพระเอก แต่อันนี้เราอยากได้เนื้อปลาเน้นๆ เพราะเรากินสเต็กปลานะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการทำแป้งชุบทอดให้เป็นเกล็ดสวยๆนะคะ เราจะมี 2 ส่วนก็คือหมักเปียกแล้วก็คลุกแห้ง ไก่นะคะ ใช้ปีกไก่บนกับปีกกลางนะ เสร็จแล้วก็ใช้ balanced salt ค่ะ ก่อนจะใส่เปียกให้ใส่แห้งลงไปก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำเย็นลงไป วิธีการทำเกล็ดนะ อย่าไปขยำเขา เพราะว่าถ้าเกิดคุณขยำเขาเนี่ย แป้งมันจะแน่นมากนะคะพี่ต้องคุยกับใครตรงนี้เหรอ <laughs> งงเลยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาโอเคเราก็โยนลงไปให้คลุกแบบนี้กระเทาะแป้งส่วนเกินออกนิดนึง ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะคลุกซอสแล้วนะคะ ไก่ของเราลงไปคลุก ขั้นตอนนี้ใช้มือเปล่าได้นะ เพราะเดี๋ยวมันต้องไปโดนความร้อน คลุกให้มันทั่วๆ พอซอสหายหนืดแล้วก็ปิดไฟ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ 3 เทคนิค 3 สไตล์กับการใช้แป้งเซฟแพ็คแป้งทอดกรอบในตำนานของเรานะคะโฉมใหม่ที่เปลี่ยนแต่คุณภาพไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วมาติดตามกันว่าคราวหน้าเราจะได้พบเคล็ดลับดีๆ กับเมนูดีๆ อะไรกันบ้าง Dish It Up ค่ะ